ได้เวลากลับบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวขอสตาร์ทรถก่อนนะครับ เป็นรถรุ่นที่แบบว่าใช้ รีโมทคอนโทรลที่แบบว่าไฮเทคล้ำเทคโนโลยีมากเลย ฮะ สุดยอด การที่จะขับรถซาเล้งแบบนี้ได้นะครับหนึ่งคุณต้องมีเขาเรียกว่าข้อมือที่แข็งนะครับ ข้อมือที่แข็ง แล้วก็พร้อมที่จะกด เขาเรียกว่า เน็กนะแม่เน็กเน็กเวลาซีเดียวซ้ายเลี้ยวขวาคุณต้องเน็ก แขนคุณต้องตึงตลอดเวลานะครับ ต้องตึง
เมื่อกี้ เมื่อกี้ภาษากลาง
อะไรอ แยกแล้ว คุณจะต้องเน็กให้มันตรงนะไม่เช่นนั้น คุณจะทำมืออ่อนช้อยอย่างนี้ไม่ได้นะ มันมันไม่ได้ มันจะต้องใช้ ข้อมืออย่างหนักมากในการขับซาเล้ง เพราะว่า จะว่ายังไงล่ะ มันต้องใช้แรงในการเหน่งมากเลยเนาะ การขับรถคุณต้องมีสมาธินะ คุณจะละสายตาจากถนนไม่ได้นะเห็นไหม เนี่ย คุณขับรถไปเนี่ย คุณก็ต้องมีสมาธิคุณต้องหลบหลุมให้ได้ แล้วก็ เบรกให้เป็นจังหวะถ้าเบรกไม่เป็นจังหวะมันจะกระดึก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 นะ โอ้ยจะรู้สึกเยี่ยมตามากเลยขอใส่แว่นตาก่อน โอเค ลักษณะของผมก็คือจะเป็นตาแพ้แสงนะครับตาแพ้แสงมากเลยแต่ว่าโชคดีหน่อยที่มีแว่นตากรองแสงนะครับ แต่ก็ก็ช่วยได้อย่างมากเลยนะครับ รังสี ยู วี ในช่วงนี้นะครับแดดหน้าหนาวเนี่ยแรงมากเลยนะครับถ้าเราไม่ถนอมสายตาว่า อันตรายมากเลยนะครับเพราะว่าดวงตาของเรานั้น มีมูลค่าอย่างยิ่งเลย ครับ ขั้น ขั้นกินแล้วแม่ เห็นไหมครับ ฝั่งนี้นะครับจะเป็นป่ามันสำปะหลังนะครับเป็นพืชเศรษฐกิจหนึ่งนะครับที่ทางอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีที่ที่ที่ ที่รองรับในการทำอุตสาหกรรมในในการทำมันสำปะหลังนะครับแล้วก็จะเป็นเกษตรกรรมในด้านของการปลูกข้าวแล้วก็มันสำปะหลัง ไม่เหมือนที่หนองบัวลำพูนะครับหนองบัวลำพูจะส่วนมากเขาจะฮิตกันเรื่องอ้อยใช่ไหมครับเพราะว่าหนองบัวลำพูนั้นจะจะมีโรงงานน้ำตาลนะครับหลายที่เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่หนองบัวลำพู บ้านผืออุดรธานีนะครับหรือว่าจะเป็นที่เมืองเลยนะครับขอนแก่นนะครับ โรงงานน้ำตาลเยอะเขาก็เลยฮิตกันปลูกอ้อยอ้อยเป็นพืชเศรษฐกิจหลักก็ว่าได้นะครับรองจากข้าวดีไม่ดีเยอะกว่าข้าวด้วยซ้ำนะครับ นอกจากนี้นะครับฝั่งทางโน้นก็จะเป็น ยางพารานะครับยางพารา ฝั่งทางโน้น ฝั่ง นะครับยางพารานะครับ ดินนะครับดินทางโซนนี้ส่วนมากจะเป็นดินร่วนปนทรายแต่สังเกตดูแล้วว่าจะมีลักษณะของดินทรายซะมากกว่าดินร่วนนะครับ ที่โผล่ขึ้นมาบนถนนเห็นไหมครับ ดินทรายเยอะเลยนะครับ พืช พืชอุตสาหกรรมต่างๆที่ชอบดินทรายนะครับเพราะว่าพืชพืชไร่จะไม่ค่อยชอบน้ำนะครับในบางบางบางชนิดอย่างเช่น มันสำปะหลังเนี่ย จะชอบทรายมากเลยนะครับจะไม่ค่อยชอบพวกดินดินอุ้มน้ำเท่าไหร่เพราะว่าหัวจะเน่านะครับถ้าเป็นดินทรายอย่างเงี้ยนะชอบมากเลยนะครับปลูกมันสำปะหลังจะได้ผลผลิตดีมาก ปีที่แล้วที่ผมมาไม่ใช่ปีที่แล้วสิรอบที่แล้วที่มานะครับก็จะเอาอะไรนะ ปุ๋ยขี้ไก่ใช่ไหมครับปุ๋ยขี้ไก่เนี่ยมามาเททั้งหมดเลยแล้วเขาก็ไถกลบหน้าดิน หลังจากนั้นเขาก็ปลูกนะครับ ปุ๋ยขี้ไก่เนี่ยเป็นเป็นปุ๋ยที่ดีมากนะครับในการทำการเกษตรต่างๆไม่ว่าจะเป็นปลูกข้าวปลูกมันสำปะหลังนะครับ แต่ข้อเสียกลิ่นแรงนะ ขี้ไก่อะกลิ่นแรงแรง ครับดินทรายนะครับเห็นไหมครับเวลาเราขับเห็นไหมสังเกตที่ข้อมือผมนะ ถ้าขับซาเล้งนี่จะต้องข้อมือแข็งๆนะ ต้องเน่งตลอดนะครับต้องเกร็งอ่ะภาษากลางเรียกว่าเกร็งเนาะ นี่นะครับ
แล้วเน็กคืออะไร
นี่ มันเหมือนเป็นการเน้น <laughs> เน้นอะไรสักอย่างอุ้ยนะครับ อาม่า กำลังเผาถ่านด้วย นะครับชีวิตนะครับ ชีวิตผู้คนที่อยู่ตามชนบทนะครับค่อนข้างจะมีความสุขกับการ กับการใช้ชีวิตแบบนี้นะครับเพราะว่าไม่ต้องไปแข่งแย่งชิงดีกับใครเลยนะครับ อยู่แบบพอเพียงนะครับอยู่แบบพอเพียงมีความสุขแบบนี้นะครับ ห่างไกลจาก สังคมที่วุ่นวายหรือไม่ก็การแข่งแย่งชิงดีทั้งไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งหรืออะไรก็ตาม ทำแล้วทำงานเหนื่อยอะไรเสร็จแล้วกลับบ้านนอนกินข้าวอยู่กับลูกกับหลานมีความสุขแล้วนะครับมีความสุขมากเลย ครับ ห่างไกลจากมลพิษไม่ว่าจะเป็นมลพิษทาง ทางอากาศมลพิษทางเสียง ครับมลพิษทางสังคมหรือ toxic นะครับ toxic social นะครับพวกนี้ ไม่ work อันนี้เป็นทุ่งนาของใครนะ ใครนั้น
นะไง
ของน้านะอันนี้น่าจะปลูกหญ้าใช่ไหมครับปลูกหญ้าเลี้ยงวัวใช่ไหม
เลี้ยงควาย
เลี้ยงควายเดี๋ยวเราไปดูควายกันครับว่าควายใหญ่หรือควายน้อย มีทั้งควายใหญ่ควายน้อยนะครับ อ้าวเจอแล้วเจอแล้ว ไม่อ้วนนะวะควาย อาม่าอาม่า อาม่าเอ้ย โอ้
ลือเหลิง
โอ้ย โอ้ย
ลือเหลิง
ดูเหลือง มานี่โอ้มานี่เร็ว
<laughs>
มานี่มานี่ มาถามเลยเร็ว ถามเนี่ยถามเนี่ย มานี่
ถามทางหน่อย
มานี่มานี่ ถามทางเนี่ย เออเร็วๆมานี่เร็ว
อัน อันทางนี้เขาหมู่บ้านเดี๋ยวปะครับ
บ่ไปในบ้านทั้งพูดบ่ อัน ข่อยมาแต่หน้าไอ้เจทั้งพุ่นแต่ว่าทั้งนี้ไปหน้าไปไปหมู่บ้านบ่ เอา อันมานี่แน่ถามเนี่ยแล้วหลาเร็ว ยิงแถวว่าที่บ้านนี่แหละ ถามกับบ่ปาก อันคนงามอีหลาไอ้ายถามเนี่ยเร็วอันทางนี้ไปไปใส่เหรอ อันอันมาหาเนี่ยเร็ว ถามทางเนี่ย เออโอ้กำลังมาเนี่ยสงสัยบ่ได้ยินอยู่ไกล อยู่ไกลบ่ได้ยินหูหูบ่ค่อยดี
หูตึงอะ หูตึง เออ
สงสัยหูบ่ค่อยดี
หูตึงเด็กกำลังยังมา
มานี่ลามานี่ลาแล้วถามในเด้อทางนี้ไปทางไหนเหรออันมื้อแลงต้มไก่ใส่ซ่านี่สิแซ่บบ่นะ อันอันมานี่แน่เร็วมานี่แน่ สงสัยข้านย่างอันเขาไปประกวดเทพีมาเขาบ่กล้าย่างแห้งเขาซ้อมย่างประกวดสงสัยสิมีประกวดเทพี อัน
มีรถมาแล้วไป
เร็วๆเร็วๆ โอ้ยรถมารถมาอันบ่ถามว่าล่ะสิไปแล้วล่ะเออสิไปแล้วมีรถมา บ่ถามว่าล่ะ อันเขาเกียร์กันยากยากได้เลยบัดนี้นั่นเห็นบ่ ไปก็เด้อ โอ้ย ง่วงจะกินเนาะบ่สนใจอันคนถามทางเลย
เออไม่มีคนปกติไปคุยกับเขาป่ะ
เอาเหรอ จักเหลือ ไปกันเด้อ เอ้า ไปก่อน <laughs> บ่สนใจเขาเลย กินหญ้าเป็นจะเสียบเนาะ เอาคือว่าอะไรนะมัน บรรยากาศดีดีเนาะครับเนาะยามมื้อแลง อื้อ โอ้เบิ่งถนนเบิ่ง มันเป็นชีวิตที่มีความสุขของ ไทบ้าน ไทบ้านบัวเทียมว่าซั่นเพิ่นว่า ไทบ้านบัวเทียม ตำบล ตำบลอิหยังฮึ ตำบลนาดี บ่แม่นของบ้านก็ได้ อันนี้คืออั่น หน่อไม้บงหวานนี่แหมแบบนี้เลยหน่อไม้บงหวาน
ขออภัย
เออ อันนี้เพิ่นเผาอั่นเพิ่นเฮ็ดเตาเผาไอ้เผาถ่าน
บ่ได้เฮ็ด
แม่นบ่
ซื้อมา รถมาน่ะ
รถมารถมา
บ่ได้เฮ็ดซื้อมา
บ่ได้เฮ็ดแม่นบ่ ซื้อมา
เอ้า รถรถรถ
คนก็เที่ยวเส้นนี้ดีนะเส้นรอบบ้านน่ะคนมักมาเส้นนี้เนาะเพราะว่า
เอาหลีกไหม
มาง่ายแต่ว่าเขาเบรกก่อน <coughs> ให้เพิ่นมาก่อนเนาะ เพิ่นมาเร็ว เอาเพิ่นมาเร็วเห็นบ่ เดี๋ยวเขาเกียร์ โอ้ย น่าของเกียร์ว่างซ้ำ จับตัวได้แล้วเจ้าใช่ไหมที่รักกินสบายนางใช่ไหม
อืม
สบายนาง จะไล่แล้วใช่ไหม
นะ ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
อาจจะขึ้นใช่ไหม
ขึ้น
เอาไทยเอาเพื่อนนี่ไทยเอาเพื่อนนี่ไทยเอาเพื่อนนี่เออขึ้นมาเร็ว
ขึ้นมา ขึ้นมา บ่ขึ้นดอก
ขึ้นรถเร็ว
ไป
มามาขึ้นรถขึ้นรถเร็ว
โอ้เข้าบ้านเถอะรถเขาสิมาอีกละ มันไม่ขี่ซาเล้ง
เมื่อกี้บอกรถไฟเมื่อกี้บอก
งาน
อ่าดูเด็กๆนะครับกำลังเล่นลูกโป่งกันอย่างสนุกสนาน
ขึ้นรถบ่ เออแพ้ใจขึ้น
เขากล้องเขากล้องสิโสดปีใหม่ว่ะเขากล้องว่านะ โสดอีกแล้วเราวะซะ
ไป
โอ้ เขาจอดหมดเลยล่ะแบบนี้นะ
จอดนี่อ่ะ จอดจอดจอดนานจอดนาน
โอเค
จอดนาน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 
โอ้ยลูกบอลเล่ผู้ใดเนี่ย
เบรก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  เล่นระบบเมียน
โอเค
จอดเถอะ
<laughs> ถึงแล้วโอเคบ๊ายบายแล้วเจอกัน